นึ่งปลานิลใส่ผัก ยั่วยั่วจ้า อืม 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 สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับแซ่บนัวครัวอีสานเด้อจ้าแซ่บนัวครัวอีสานคนเดิมกลับมาแล้วค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แซ่บนัวสิพามากินนึ่งปลานิลจ้า ซุปหน่อไม้ส้มแจ่วบักกอกแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องจ้าก็มีผักลวก ผักนึ่งเด้อจ้าผักบ้านๆเฮานั่นแหละค่ะผัก แล้วก็ กองข้าวใหญ่เด้อจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าล้างไม้ล้างมือเตรียมแซ่บๆไปกับแซ่บนัวครัวอีสานเลยจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะแซ่บนัวก็สิพามากินนึ่งปลาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่ะ พร้อมแล้ว ไม่รีรอไม่รอรีนะคะ สาวคิวใหญ่แว่นตาน้อยกลับมาแล้วเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แซ่บนัวครัวอีสานเด้อจ้าแซ่บนัวครัวอีสานก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ามาค่ะพี่น้อง อืม จ้ำแจ่วก่อนค่ะใส่มะกอกนำอืม อืม นึ่งปลานิลจ้าอืม อืม บรรยากาศดีดีเด้อจ้ะ อืมอืมเดี๋ยวพี่น้องหนูลืมหนูเฮ็ดนี่ก่อน แป๊บนึงนะค่ะ หนูลืมหนูลืม ไปค่ะ แซ่บๆต่อเลยจ้า นึ่งปลานิลจ้าอู้พี่น้องคะ อืม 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 ใส่ดอกแคจ้ะ อืม ลมหนาวมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน นึ่งปลานิล ใส่ผัก ตำเครื่องใส่ดีๆเด้อจ้ะบ่ให้คาวเด้อจ้ะใส่หัวตะไคร้หอมแดงพริกนะคะ อืม อันนี้ ดอกมะรุมนะจ๊ะรู้จักบ่คะพี่น้อง ยาระบายที่ดีเลยนะเนี่ย อืม อืม จำเจียวกันค่ะ เจียวมะกอกสมๆอืม อืม อืม หนึ่งแครอทบอมด้วยค่ะอืม อืม ซุปน้ำไม่สมอืม ใส่ใบกิ่งจ้า อืม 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 ดอกแค อืม มาจ้า แซ่บๆเหมือนกันค่ะกินผักหลายๆจะได้ไม่อ้วนนะคะ อืม อืม เพื่อนเห็นปลาแล้ว อืม อืม ตำแก้ว พริกแห้งใส่มะกอกเยอะจ้ะ เนี่ยเอาจะเห็นเนาะพี่น้อง นี่อ่ะ โอเค ซุปซุปน้ำไม่สม ใส่ใบขิงแล้วก็ใส่หัวหอม อืม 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 ฟังเสียงลมค่ะอืมบรรยากาศดีมากๆอืม อืม โอเคนะมันเนี่ย ล้างปลานิลดีๆเลยค่ะเอาเกลือล้างนะคะจังสิบ่ขาวค่ะ แล้วก็ หมักดีๆใส่น้ำปลาผงชูรส ปลาร้านิดนึงค่ะหยอดปลาร้าเพื่อความนัว อืม ลมพัดเด้อค่ะบรรยากาศหน้าหนาวเกี่ยวเขาดอแล้วค่ะ กินดอกแคแก้ไข อืม อืม ดอกผักอีหลุ่มค่ะ อืม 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 ถั่วฝักยาวค่ะหนึ่งอร่อยอร่อย อืม รถขึ้นรถมาผมก็ยัง อืม แซ่บค่ะ เออกินอยู่ใต้ห่มไผ่ อืม เสียงลมพัดมีนกฮ้องพร้อมกัน ฟินอีหลี อืม อยากให้มานั่งเมื่อนำกันเนี่ยค่ะอยากมานั่งกินนำกันนะค่ะ เกี่ยวเขาแล้วด้วยค่ะ บางคนเพิ่นก็เกี่ยวเขาแล้วค่ะ เข้าดอลมหนาวมาแล้ว เกี่ยวเขาดอปลูกผักจ้ะ บ้านเฮาเนาะอีสานบ้านเฮา อืม ปลูกผักกินเองปลอดภัยดีเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านแซ่บนัวปลูกเป็นประจำค่ะแม่ แม่ดู อืม ยัดเครื่องใส่ในท้องนะคะแซ่บนัวยัดเครื่องใส่ในท้องปลา ล้างดีๆแล้วก็ ยัดเครื่องใส่ค่ะ มีซุปหน่อไม้ส้มมีแจ่ว อืม แจ่วมะกอก แจ่วพริกแห้งนะคะแม่ตำให้ ใหม่ๆเลยค่ะ ตำแล้วก็บีบมะกอกใส่ค่ะ อืม แซ่บค่ะ นึ่งปลาเนาะกับผักหลายๆนี่อุ้ย <laughs> มาจากกองเขาใหญ่ๆ อยากให้มากินน้ำเด้อค่ะ ลมหนาวพัดมาวีวีเฮ้ยคิดฮอดผู้บ่าวเนาะค่ะแต่ว่าบ่มีผู้บ่าวให้คิดฮอดดอกบ้าจ้ะ <laughs> บ่มีคนให้คิดฮอด <laughs> อืม คิดฮอดบ้านเฮาบ่ค่ะลมหนาวมาเล็กน้อยดังไฟฝิง ดังไฟฝิงแล้วก็ กี้ข้าวจี่เนาะค่ะ กี้ข้าวจี่กี้หนัง สุดก็ผ่ อืม อืม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากซองน้อยๆของแซ่บนัวครัวอีสานในเด้อจ้ะ อันบ่ฮักก็ให้เบิ่งไปโดนๆสักก่อนนะคะสิได้อืม ฮักนะคะ <laughs> บ่ถ้าเปลี่ยนใจเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ฝากหลานน้อยตัวน้อยๆ ไม่ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อค่ะฮักแล้วก็เมตตา ตาแซ่บนัวครัวอีสานในเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ฮักแล้วก็เมตตาแล้วก็ มาติดตามคลิปกันเด้อค่ะแซ่บนัวจะได้มีกำลังใจอัน เฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อจ้ะ เบิ่งวันละนิดจิตแจ่มใสเด้อค่ะ เบิ่งไปโดนๆมาค่ะ ฮักและเอ็นดูนะเด้อค่ะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ อืม อากาศเย็นๆนี่พัดแห้งเบิดเนาะค่ะ กองเขานี่ก็พัดลมพัด อืม ซุปหน่อไม้ส้มก็แซ่บๆค่ะ อืม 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 แซ่บค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปหนึ่งปลาเด้อค่ะแซ่บน้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า